เจ้าหน้าที่เจรจากับชาวบ้านอำเภอนาสารหลังจากปิดถนนทางขึ้นอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นนะครับไม่ยอมให้เข้าไปรื้อถอนพืชผลอาสินก่อนมีมติให้ชาวบ้านนำตัวผู้บุกรุกของเขตอุทยานมาดำเนินคดีภายในเจ็ดวัน ภายหลังจากชาวบ้านในพื้นที่อำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมตัวกันปิดถนนทางขึ้นอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นเพื่อสกัดกั้นไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ารื้อถอนผลอาสินในพื้นที่หกแปลงที่บุกรุกเขตพื้นที่อุทยานโดยเรียกร้องระงับการรื้อถอนพืชไร่ในพื้นที่ออกไปก่อนเนื่องจากหลายคนเข้าไปลงทุนทำกินจนได้รับผลประโยชน์แล้ว ล่าสุดพันเอกสมบัติประสานเกษมรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายถากรล้อมสัตพรผู้อำนวยการสำนักพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้นำท้องถิ่นและผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมเจรจากับตัวแทนกลุ่มชาวบ้าน เจ้าหน้าที่ชี้แจงว่าพื้นที่ดังกล่าวถูกตรวจยึดไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และไม่มีผู้อ้างสิทธิครอบครองจนเมื่อคดีสิ้นสุดจึงอาศัยกฎหมายตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เข้ารื้อถอนแต่หากมีผู้มาแสดงตนเป็นผู้ครอบครองจะต้องแจ้งความดำเนินคดีและไปต่อสู้หรือพิสูจน์สิทธิในชั้นศาลว่าทำกินมาก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยที่ประชุมมีมติให้ผู้นำท้องถิ่นนำตัวผู้บุกรุกเขตอุทยานมารายงานตัวภายในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์และเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายแต่หากไม่พบตัวเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องเข้ารื้อถอนผลอาสินตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด